มาต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นกันแน่ครับต้องบอกว่าผ้าไหมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่หลายคนคิดว่าเป็นเพียงเครื่องแต่งกายนะครับที่สวยงามแท้จริงแล้วนะครับผ้าไหมไทยนะฮะที่ทอด้วยมือก็ยังเป็นสิ่งบ่งชี้นะครับถึงทางศิลปะวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมากันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วนะครับพร้อมทั้งยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนสร้างการรับรู้และเพิ่มค่านิยมนะครับผมเกี่ยวกับสินค้าผ้าไทยนะครับในกลุ่มของคนรุ่นใหม่พร้อมทั้งผลักดันนะครับผ้าฝ้ายทอมือให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์รายละเอียดเรื่องนี้สิเป็นจังใดติดตามได้จากรายงานครับ
ผ้าฝ้ายทอมือที่ตัดเย็บอย่างประณีต มีสีสันลวดลายที่สวยงาม เป็นผลิตภัณฑ์จากร้านเรือนฝ้าย ที่นำมาจัดแสดงและจำหน่ายในงานไหมนานาชาติ ประเพณีผู่เสี่ยว และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
เป็นผ้าฝ้ายทอมือค่ะ ผ้าฝ้ายทอมือจากอำเภอหนองนาคำค่ะ
เป็นศิลปหัตถกรรมของชาวบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เราจะผลิตตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทอ ทอ คือทุกอย่างคนเราจะแบ่งงานกันทำค่ะ ก็คือคนที่ค้นเครือ คนทอ คนตัดเย็บ จนมาถึงคนจำหน่ายค่ะ โดดเด่นก็คือของเราจะมีลายเอกลักษณ์ของอำเภอค่ะ เป็นลายมัจฉาชาติราชพฤกษ์ หรือเป็นลายปลาน้ำแดง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอหนองนาคำ เพราะว่า อำเภอหนองนาคำของเราจะมีเทศกาลงมปลาน้ำแดงแยงพระฝ้ายไหว้พระพุทธนาคำ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของของคนอำเภอหนองนาคำ เราก็เลยเอาเอกลักษณ์ตรงนี้ค่ะมามาไว้ที่บนผืนผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีปลาก็คือเอกลักษณ์หนองนาคำ แล้วก็มีดอกคูณก็คือเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นค่ะ เรียกว่าลายมัจฉาชาติราชพฤกษ์ค่ะ
เสน่ห์ของผ้าไทยคือลวดลายการออกแบบที่ลงตัว บวกกับสีสันที่สวยงาม ที่มาพร้อมกับเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ลายผ้าแต่ละลายยังมีประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่นั้นๆ จนเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่น ที่ทำให้ได้รับการสนใจ และรัฐบาลได้ส่งเสริมผลักดันให้ผ้าไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่มีคนรู้จักไปทั่วโลก
มันนิ่มๆแล้วก็มันบ่หนาบ่เวลาเราใส่มันสิรู้สึกมันสบายมันสิบ่ร้อนนะคะแม่มักแบบนี้ แล้วก็ราคาแม่ก็ว่ามันพอฟังสำหรับเนื้อผ้าประมาณนี้ค่ะ แม่ก็เลยสนใจเลยมาเลือกเบิ่งค่ะ
นะคะเนื้อผ้ามันก็ดีก็ราคาก็พอฟัง อ่าราคา สามร้อยห้าสิบหรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ดูดีค่ะ เนื้อผ้าก็ดี
ก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบผ้าไทยนะคะ จะได้ส่งเสริมกลุ่มแม่บ้านนะคะ ให้ได้มีรายได้ มีอาชีพเสริมนะคะ มาสวมใส่ผ้าไทย ผ้าไทยทุกวันนี้ใส่แล้วสวยงามค่ะ มีทุกรูปแบบหลากหลายไม่แก่นะคะ
ผ้าไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกด้านของประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริมและพัฒนาต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ สู่การสร้างมูลค่าเพิ่มและเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์สู่สายตาชาวโลก ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจให้กับชุมชนต่อไป กิริยาการจนะถ่ายภาพ ติยาพรเทียบที นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ทีมงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่น รายงาน